ผู้ชายคนนี้นำมะนาวมาหั่นแล้วก็บะเกลือกับน้ำตาลแล้วก็ซอสใส่แล้วก็มักเผ็ดผงแล้วจังไดอ้ออ้ออ้อทุกคนอันนี้มันเป็นการกินส้มสไตล์ฝรั่งว่ะทุกคนแบบเอามะนาวมาจิ้มใส่น้ำตาล แล้วก็มาใส่ซอสพริกแล้วก็บักเผ็ดเออมันจะแซ่บมันทุกคนฮะจุกรูจุกรู ทำการเปิดตู้เย็นออกมาเลยเนาะโอ้ยลือเบิงลือเบิงมันจะมีบ่เนาะโอ้มีเสยทุกคนเออแต่เขาสิกินแต่หน่วยเดียวได้ ทำการปอกจวดจ่าจ่าจวด แล้วมันก็ได้เวลาที่เราจะมาปรุงเนาะเอาใส่เป็นปลาแดกเพียงไม้แทนได้บ่บ่ได้บ่ได้เราต้องใส่ซอสตามสไตล์ของฝรั่งเนาะแล้วก็ใส่หมักเผ็ดป่นเฮ้ยมันคือเป็นอันนี้นะทุกคนอ้ายเราลืมใส่น้ำตาล การกินของเราก็บ่ธรรมดาเนาะกินท่ามกลางสายฝนที่ตกมายอมมายอยเราก็ได้ทำการกัดเข้าไปครึ่งหนึ่งของหมักนาวเนาะมันเป็นอะไรมวลสารแต่ละอย่างมันกำลังทำงานมาแล้วความจืดแล้วก็เออเออเออไอ้ส้มเอ้ยทั้งจืดทั้งเผ็ดห้ามเงย